สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปค้นหารูปภาพนะคะฟรีนะคะ ในแอปแอปหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแอป Pinterest นะคะ แม่ค้าออนไลน์มือใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าในแอป Pinterest อ่ะมีรูปภาพพื้นหลังมากมายเลยนะคะ โหลดใช้ฟรีนะคะ ไปค่ะ พาไปโหลดกันเลย ไปโหลดแอป Pinterest กันนะคะ ไปที่ Play Store ก่อนเลยนะคะ Pinterest จะเป็นแหล่งรวบรวมรูปภาพฟรีทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเราโหลดไปแล้วเนาะเปิดเข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่เนาะจะเป็นแหล่งรวบรวมภาพพื้นหลังต่างๆนะคะ ฟรีนะคะทุกคนก็วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเราชอบรูปภาพไหนก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ กดไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปภาพได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้รูปภาพสวยๆไปแต่งภาพกันแล้วนะคะ ก็แม่ค้าออนไลน์มือใหม่ก็ลองเข้ามาโหลดใช้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมาแนะนำอย่างอื่นอีกนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเพจอันนี้ด้วยนะคะ สร้างสื่อออนไลน์ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ